ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนในเรื่องของจำนวนและตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบนะคะ การเรียนรู้ตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบเนี่ยให้เด็กท่องแบบนี้นะคะ เลขหนึ่งหอยทาก เลขสองหางยาว เลขสามหางสั้น เลขสี่ชูหาง เลขห้าม้วนหาง เลขหกหลังงอ เลขเจ็ดยกขา เลขแปดฟันปลา เลขเก้านกบิน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะท่องไปพร้อมๆกับครูหญิงนะคะ แล้วก็ยกนิ้วมือขึ้นมาให้เท่ากับจำนวนตัวเลขไทยด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วมาท่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เลขหนึ่งหอยทาก เลขสองหางยาว เลขสามหางสั้น เลขสี่ชูหาง เลขห้าม้วนหาง เลขหกหลังงอ เลขเจ็ดยกขา เลขแปดฟันปลา เลขเก้านกบิน เลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การเขียนตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกก็คือเลขหนึ่งหอยทาก อ่ะ เวลาเราเขียนเลขหนึ่งหอยทากนะคะ เราจะต้องเขียนหัวที่ตรงกลางบรรทัดแบบนี้นะคะ เลขหนึ่งหอยทาก อ่ะ แบบนี้นะคะ เขียนให้กลมๆมีหัวตรงกลางนะคะ ต่อไปเป็นเลขสองหางยาวนะคะ เลขสองหางยาวก็ม้วนหัวตรงกลางเหมือนเดิมก่อนนะคะ ลากขึ้นไป หัวแตกนะคะ ลากลงมา ไปข้างหน้า ลากขึ้นหางยาวแบบนี้นะคะ เลขสองหางยาวนะคะ ต่อไปเป็นเลขสามหางสั้น เลขสามหางสั้นเขียนแบบนี้นะคะ เขียนหัวตรงข้างล่างก่อน ลากขึ้น หัวลงมาแบบนี้นะคะ ลากขึ้นแล้วก็ลงมาแบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นเลขสามหางสั้นนะคะ ต่อไปเป็นเลขสี่ชูหาง เลขสี่ชูหาง เขียนหัวตรงกลาง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง โค้งหลังคาแล้วก็ชูหางขึ้นไปแบบนี้นะคะ เลขสี่ชูหาง และต่อไปเป็นเลขห้าม้วนหาง อ่ะ เลขห้าม้วนหาง เขียนคล้ายๆเลขสี่นะคะ ม้วนหัวกลมตรงกลาง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง ลากขึ้น แล้วก็ม้วนหางขึ้นแบบนี้ ต่อไปเป็นเลขหกหลังงอ เลขหกหลังงอนะคะ เขียนหัวตรงนี้ หลังงอนี้ แล้วก็บิดขึ้นไปข้างบนนะคะ เลขหกหลังงอ ต่อไปเป็นเลขเจ็ดยกขา เลขเจ็ดยกขานะคะ เลขเจ็ดยกขาจะเขียนคล้ายๆเลขสามแต่จะมียกขาด้วยนะคะ เขียนหัวข้างล่างนะคะลากขึ้นไปหัวแตกแต่ว่าเลขเจ็ดเนี่ยไม่ต้องลากลงมาข้างล่างนะคะขึ้นไปข้างบน แล้วก็ยกขาแบบนี้อ่ะเลขเจ็ดยกขา ต่อไปเป็นเลขแปดฟันปลาเลขแปดฟันปลาเขียนหัวข้างล่างนะคะ โค้งมาอย่างนี้มีฟันปลาโค้งหลังซ้ายขึ้นไปแล้วก็ลากขึ้น เลขแปดฟันปลานะคะต่อไปเป็น อ่าเลขเก้านกบินนะคะเลขเก้านกบิน เลขเก้านกบินจะคล้ายๆเลขสามกับเลขเจ็ด อ่ะดูนะคะม้วนหัวกลมลากขึ้นลงมาข้างล่าง แล้วก็แบบนี้ เห็นไหมคะมันจะคล้ายๆนกบินมีปีกสองข้างแบบนี้และต่อและอันสุดท้ายนะคะคือเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ และเลขสุดท้ายนะคะก็คือเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขสิบไทยเนี่ยเขียนยังไง อ่ะเราต้องเริ่มจากการเขียนเลขหนึ่งหอยทากก่อนนะคะ ม้วนหัวกลม แล้วก็เลขศูนย์ไทยก็คือกลมๆแบบนี้เลย อ่ะอันนี้ก็คือ สิบมีหนึ่งกับศูนย์นะคะเป็นสิบไทย อันนี้ก็จะเป็นการสอนการเขียนตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบนะคะก็ให้เด็กๆนะคะกลับไปท่องนะคะเลขหนึ่งหอยทากถึงเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์ตามที่ครูหญิงสอนไปนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยท่องทุกวันเด็กๆจะได้จำได้และก็เขียนเลขไทยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนเรื่องจำนวนและการเขียนตัวเลขไทยหนึ่งถึงสิบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ